เป็นไงคะคุณ Charin บรรยากาศรถติด
รถมานะคะ
อันนี้เป็นบรรยากาศรถเกิดอุบัติเหตุในถนนที่ประเทศจีนนะคะ พวกเรากำลังนำ ชะตากรรมกันค่ะ เป็นไงคะซอ
สู้ๆค่ะ ครั้งแรกเองค่ะ
ดิงดาดิงดาดิงดา โอเคอยู่นะคะ โอเคนะคะพี่รัตตื่น
ดีใจมากเลยค่ะ ได้อยู่ท่ามกลางถนน ในเมืองจีน แบบไม่ต้องกลัวรถเลย ใช่แล้วใช่แล้ว เย้ ถนนนี้เป็นของเราค่ะ
โอเค